ครั้งแรกก็คือ พังเลย <laughs> ความทุกข์เหรอคะไม่มีนะคะเพราะว่า หนูคิดว่าเราจะทุกข์ไปทำไมอะในเมื่อเราสามารถสร้างความสุขตัวเองได้
วันศุกร์ มีได้ทุกวันเมื่อเราต้องการ
สวัสดีค่ะพบกับรายการเล่าสื่อกันฟังนะคะรายการซึ่งทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จัดทำขึ้นเพื่อเป็นเวทีเผยแพร่ผลงานของผู้รับทุนค่ะ โดยจะนำเสนอถึงแนวคิดในการผลิตสื่อที่สร้างสรรค์ของโครงการต่างๆที่ทางกองทุนให้การสนับสนุน ซึ่งในวันนี้ค่ะมีเรื่องราวและแนวคิดดีๆของผู้รับทุนที่เราอยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ทุกวันนี้นะคะมีสื่อมากมายหลายประเภทที่มีเนื้อหาไม่สร้างสรรค์เช่น fake news ความรุนแรงและความงมงายซึ่งได้รับความสนใจมากกว่าสื่อที่มีเนื้อหาสร้างสรรค์นะคะ แต่เพื่อไม่ให้สื่อเหล่านี้สร้างค่านิยมที่ผิดและทำให้สังคมรู้สึกชินชาจนยอมรับว่าเป็นเรื่องปกติ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จึงได้ให้การสนับสนุนโครงการสวัสดีวันสุขของบริษัทสารฟ้าจำกัด ซึ่งเป็นผลงานของผู้รับทุนประเภทเปิดรับทั่วไปหรือ Open Grant ประจำปี 2562 ค่ะมีคุณละไมศรีสุระเป็นหัวหน้าโครงการทำหน้าที่ผลิตสื่อที่มีเนื้อหาปลอดภัยและสร้างสรรค์โดยเน้นเรื่องราวของความสุขสร้างรอยยิ้มสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆมาทักทายสังคม เพราะทางผู้ผลิตเชื่อมั่นเหลือเกินนะคะว่าสังคมจะพัฒนาได้ต้องอาศัยการขับเคลื่อนจากแรงบันดาลใจเพื่อให้ใจของทุกคนบันดาลแรงมาร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีกลับคืนสู่สังคมไทยของเราค่ะ
สวัสดี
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 วัน
สุข
สุขที่ได้สืบสาน
สุขที่ได้สร้างศิลป์
สุขที่ได้ให้โอกาส
สุขอยู่ที่ใจ <laughs>
มาชมความสุข
ทุกวันศุกร์
ทาง Facebook Fanpage และ YouTube
สวัสดีวันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์ มีได้ทุกวันเมื่อเราต้องการแค่มองไปรอบรอบกาย
โครงการสวัสดีวันสุขได้สร้างสรรค์ผลงานหลายรูปแบบนะคะ ทั้งรายการวาไรตี้ที่สร้างแรงบันดาลใจ สอดแทรกสาระความสุข มุมมองการใช้ชีวิต แนวคิด ทัศนคติ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของบุคคล สถานที่ และกลุ่มคนต่างๆในสังคมค่ะ โดยจะสื่อสารผ่านเลนส์แห่งความสุข ด้วยวิธีการเล่าเรื่องที่น่าสนใจทั้งหมด 24 เรื่องราวนะคะ แบ่งเป็น 6 หมวดคือ Gen Y สร้างสุข สื่อสร้างสุข ชุมชนสร้างสุข คนพิการสร้างสุข และผู้สูงอายุสร้างสุขค่ะ โดยนำเสนอผ่านช่องทางโซเชียล media ทั้ง YouTube และ Facebook สวัสดี Happy Day เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในวงกว้างนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้นำตัวอย่างความสุขมาทักทายและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมค่ะ
ครั้งแรกก็คือ พังเลย <laughs> ความทุกข์เหรอคะไม่มีนะคะเพราะว่า หนูคิดว่าเราจะทุกข์ไปทำไมอะในเมื่อเราสามารถสร้างความสุขตัวเองได้
วันศุกร์
ความสุขที่ต้องโฟกัส สุขอยู่ที่ใจ ฝ้าย บุญธิดาชินวงศ์ beauty blogger สาวสวยมากความสามารถที่โด่งดังจากการแต่งหน้าโดยใช้เท้า เป็นหญิงสาวที่เกิดมาพิการแต่กำเนิด แต่ว่าหัวใจของเธอนั้นไม่ได้พิการตามร่างกายแม้แต่น้อย ไม่เคยนำปมด้อยในชีวิตมาคิดมาก เอาชนะคำครหาคำดูถูกต่างๆ ด้วยการพัฒนาตนเอง และทำในสิ่งที่ตนรัก จนได้เป็นช่างแต่งหน้าที่โด่งดัง ด้วยความสามารถและทัศนคติที่คิดบวก มองโลกในแง่ดีทำให้ฝ้ายได้รับรางวัลผู้สร้างแรงบันดาลใจ
มีความทุกข์บ้างไหม
ความทุกข์เหรอคะไม่มีนะคะเพราะว่าเราสามารถสร้างความสุขตัวเองได้
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับสาวน้อยมหัศจรรย์คนหนึ่งครับ ซึ่งเธอนั้นคอยมอบรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับทุกๆคน ด้วยการเป็น Beauty Blogger ซึ่งคือคนที่คอยสอนแต่งหน้าในช่อง YouTube นั่นเอง และต้องบอกเลยนะครับว่าช่องนี้มีคนติดตามมากกว่า 70,000 คน การเป็น beauty blogger ของเธอนั้นแตกต่างกับคนอื่นครับ เพราะว่าร่างกายของเธอนั้นมีความบกพร่อง แต่ว่าสิ่งที่มีมากกว่าคนอื่นนั่นก็คือความตั้งใจ ความพยายาม และก็รอยยิ้มที่สำคัญนะครับ เธอไม่เคยเอาปมด้อยของเธอมาทำให้ความสามารถของเธอน้อยลงไปเลย
สวัสดีค่ะฝ้ายบุญธิดาชินวงศ์ค่ะ ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ ทุกวันนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็เป็น beauty blogger ค่ะ
พี่ถามนิดนึง
ค่ะ
เป็นไงมาไงถึงมากลายเป็น beauty blogger ได้
ก็เริ่มแรกเลยนะคะ ตอนนั้นอายุ16 ค่ะ ขึ้นม .4
16เริ่มรักสวยรักงามแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ เราก็เลยลอง search ดูใน YouTube อะค่ะแบบว่าแต่งหน้าใสๆไปโรงเรียน แต่งหน้ายังไงให้ครูจำไม่ได้โอ้ยตอนนั้นมีความมุ่งมั่นในการแต่งหน้าทุกอย่างต่างๆนานาเลยค่ะพี่เอสเราก็เลยแบบลองแต่งตามครั้งแรกก็คือ พังเลยพังเลยพังเลย หนูชอบการที่อยู่แบบหน้ากล้องเหมือนเราค้นพบตัวเองไปเลยว่า การที่เราอยู่หน้ากล้อง การที่เราแต่งหน้า การที่เราไลฟ์สด การที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยมันคือความสุขของเรา อันเนี้ยมันคืองานที่เรารักจริงๆอะ
มันมีคนหลากหลาย เริ่มเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะหลากหลายมาก
มันก็ต้องมีสายตาแปลกๆมองเราหรือความรู้สึกหรือการแซวเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
กับร่างกายเรา เวลาที่เราเจอแบบนี้เรารู้สึกยังไง
เราก็ไม่ได้แบบรู้สึกอะไรขนาดนั้น แล้วเวลามีคนมองแม่บอกว่า ไม่ต้องสนใจหรอกเขามองเพราะเราสวยสวยสวย
<laughs> แล้วนอกจากแต่งหน้าแล้วกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยใช้เท้าทำอะไรบ้าง
ก็ใช้เท้ากินข้าวค่ะ กินข้าวตัดต่อคลิปถ่ายรูปเขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาไปโรงเรียนก็แบบใช้เท้าเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติเลย
คิดว่า ถ้าชีวิตต่อไปเป็นแบบนี้ต่อไปวางความฝันหรือวางเส้นทางอนาคตตัวเองไว้ยังไงบ้าง
ฝันไว้ตั้งแต่เด็กว่าอยากมีบ้าน อยากมีบ้านให้แม่เพราะว่าตอนแรกก่อนที่หนูจะมาอยู่บ้านเนี่ยเป็นบ้านเช่าอะค่ะเนี่ยหนูอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งตรงไปทางนู้นเป็นบ้านไม้หลังคารั่ว หลังคารั่วฝนตกแบบเป็นบ้านไม้เลยแบบสังกะสีเก่าๆจะหักแหล่ไม่หักแหล่เลย
ที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่ฟังดูชีวิตก็ไม่ได้สบาย
ค่ะ ไม่ได้สบายค่ะ
ที่บ้านก็ฐานะเรียกว่ายากจนเลย
ยากจนเลย
แล้วสภาพร่างกายเราก็ไม่เหมือนคนปกติ
ค่ะ
มีความทุกข์บ้างไหม
ความทุกข์เหรอคะไม่มีนะคะ เพราะว่า หนูคิดว่าเราจะทุกข์ไปทำไมอะในเมื่อเราสามารถสร้างความสุขตัวเองได้เราสามารถเลือกทางของเราได้การที่เราอยากทำอะไรสักอย่างอะค่ะแล้วเราบอกว่าโอ๊ยเราพิการทำไม่ได้หรอกทำไม่ได้เหมือนคนอื่นหรอกอะไรอย่างเงี้ยหนูคิดว่ามันเป็นแค่ข้ออ้างแค่คำอ้างว่าแบบเราพิการทำไม่ได้หนูไม่อยากเอาอันเนี้ยมันเป็นข้ออ้างของเราอยากให้ลองให้ทำก่อน ดีกว่า อยากให้ส่งเสริมมากกว่าสงสาร
ไหนๆก็มาเจอน้องฝ้ายแล้ว
ค่ะ
พี่เนี่ยแต่งหน้ามาตลอด 20 กว่าปีที่อยู่ในวงการ
ค่ะ
อยากจะให้น้องฝ้ายแต่งหน้าให้ดูหน่อยได้ไหมอยากรู้ว่าจะสวยขนาดไหน
ได้เวอร์ได้เลยค่ะ ได้เลย
มา กับการที่ผมได้ใช้ชีวิตกับน้องฝ้ายแล้วก็ได้พูดคุยแล้วก็น้องได้เล่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตให้ผมฟังทำให้ผมรับรู้ได้อย่างหนึ่งเลยครับว่าน้องเป็นคนที่มีทัศนคติในเชิงบวกมากๆไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรใดๆน้องก็สามารถนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตของตัวเองมีแต่ความสุขซึ่งการจะทำแบบนี้ได้ไม่ใช่เกิดจากตัวเองอย่างเดียวนะครับผมคิดว่าเกิดจากครอบครัวคนรอบข้างแล้วก็สภาพแวดล้อมด้วยแม้สิ่งต่างๆจะไม่เป็นอย่างที่ใจหวังแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเราสามารถที่จะเลือกอย่างที่น้องบอกในตอนแรกว่าเป็นทางสองแพร่งจะไปความทุกข์หรือจะไปความสุขเพียงแค่คุณเลือกให้มันไปทางความสุขชีวิตคุณก็จะมีแต่ความสุข
ค่ะ ใช่ ค่ะ
และหวังว่าคุณผู้ชมนะครับใครที่กำลังมีความทุกข์อยู่หรือว่ายังมีปัญหารุมเร้าอยู่อยากจะให้มองน้องฝ้ายเป็นแบบอย่างที่ดีในการสร้างความสุขให้กับชีวิตตัวเองและผมเชื่อครับว่าความสุขที่น้องฝ้ายมอบให้และแบ่งปันให้กับคนอื่นวันหนึ่งก็จะกลับมาหาเราแล้วก็กลับไปหาคุณผู้ชมทุกคนครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสวัสดีวันศุกร์ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันศุกร์ มีได้ทุกวันเมื่อเราต้องการแค่มองไปรอบรอบกายความสุข ไม่ต้องไปหา จากไหน
สุขอยู่ที่ใจ
มันอยู่ตรงนี้ใกล้ๆตัวเราเอง
อีกหนึ่งความสุขที่หลายคนมองข้ามนะคะ เป็นความสุขที่อยู่ใกล้ๆตัว หรืออาจจะเป็นความสุขที่อยู่รายล้อมรอบตัวเรานี่เองค่ะ
วันศุกร์ มีได้ทุกวันเมื่อเราต้องการแค่มองไปรอบรอบกายความสุข ไม่ต้องไปหา จากไหน
ชุมชนเกาะกลางที่อยู่ท่ามกลางเมืองหลวงแห่งนี้ เรียกได้ว่าเป็นชุมชนต้นแบบที่ควรเอาอย่าง ด้วยความร่วมมือและช่วยเหลือเกื้อกูลกัน จึงทำให้ชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนที่มีความสุข
สิ่งที่พบเจอ
ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะ
เกาะนี้ไม่มีทะเล
เกาะนี้อยู่ใกล้ทางด่วน
เกาะนี้อยู่กลางเมือง
เกาะให้แน่นๆหน่อยนะพี่
ที่สำคัญเกาะแห่งนี้มีแต่ความสุข เกาะที่ว่านี้ก็คือเกาะกลางครับ ชุมชนที่มีอายุกว่า100 ปี ตั้งอยู่ย่านคลองเตย กรุงเทพมหานครครับ ที่เรียกว่าชุมชนเกาะกลาง ก็เพราะว่าชุมชนแห่งนี้ตั้งอยู่กลางคลองพระโขนง มีพื้นที่ 3 ไร่กว่าๆครับ ชุมชนเกาะกลาง เรียกได้ว่าเป็นชุมชนเล็กๆ แต่ความสุขนั้นไม่เล็กเลยนะครับ ผมได้ยินมาว่าชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนที่มีความสุขมากๆ ความสุขยังไงครับพี่อิ๋วครับ
ก่อนที่พี่จะมีความสุขอะพี่มีความทุกข์มาก่อน
ความทุกข์
ใช่
คือยังไงครับพี่อิ๋วครับ
ก็คือตอนเมื่อปี 52อะ
ครับ
เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ที่ชุมชน ความสูญเสียครั้งนั้นมัน 19 หลังคาเรือน ตอนที่ไฟไหม้ก็คือมันไหม้ช่วงที่คนกำลังหลับสนิทคือตี 3กับตี 4ก็ได้ช่วยกันอพยพ แล้วตัวพี่เองอ่ะข้ามไปก็ไปมองดูความหายนะของบ้านตัวเองที่มันกำลังไฟไหม้นึกถึงสภาพณวันนี้ 10 ปียังจำได้อยู่เลยนะคะว่า มันติดตาเราตลอดเวลา เห็นไหมน้ำล้อมรอบ แทนที่มันจะไม่ไหม้น้ำล้อมรอบมันน่าจะมีอาวุธ
ครับ
แต่มันไม่มีอาวุธรถก็เข้าไม่ได้ ความลำบากก็เยอะมันก็เลย
การช่วยเหลือก็ยาก
ใช่ เพราะว่าเราต่างคนต่างอยู่ เราไม่ได้มีการพูดคุยกัน นั่นแหละคือความทุกข์ครั้งใหญ่
แล้วตอนนั้นเราจัดการมันยังไงครับ
ตอนนั้นเหมือนคนสติแตกอะเนาะ แต่นาทีนั้นคิดอยากตาย ตายไปมันคงจบปัญหาแต่ว่าเรามาคิดถ้าเราตายแล้ว ใครจะลุกขึ้นมาต่อสู้ก็เลยทำให้เรา นอนตื่นมาแล้วก็กลับมาก็คือบ้านของเราเราก็ต้องลุกมาต่อสู้พอไฟดับแล้วอะไรแล้วก็เราก็ต้องกลับมาทบทวนว่าสิ่งที่มันเกิดกับเราอ่ะ มันคืออะไรต้องวางกฎระเบียบร่วมกันว่าเราจะอยู่กันแบบไหนนะคะเพราะสิ่งแรกคือเราจะไม่รอหน่วยงานภาครัฐเข้ามาแก้ไขปัญหาเราเพราะมันเป็นปัญหาของเรา
เพราะจริงๆแล้วชุมชนเกาะกลางแห่งนี้เนี่ยก็เหมือนเป็น บ้านหลังเดียวกันนะ
ใช่เป็นบ้านหลังใหญ่
เพราะมันโดนล้อมรอบด้วยน้ำแล้วอยู่ด้วยกันหมดเลยแต่ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุไปปุ๊บเรามีการประชุมกันแล้วก็แก้ไขยังไงบ้างครับพี่อิ๋วครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ คือประชุมร่วมกันเราก็จัดกิจกรรมทานข้าวร่วมกัน
อา
แล้วก็ได้เล่าพูดคุยถึงปัญหาที่เราเกิดขึ้นได้แลกเปลี่ยนกันมันก็ทำให้เรามองเห็นว่า
ครับ
ชุมชนเรามีปัญหาอะไรเราจะเริ่มต้นจากตัวไหน
มีปัญหาอื่นอีกไหมครับพี่อิ๋วครับ
ตอนนี้ก็คือปัญหาเรื่องของคนกับคลอง
อา
คือทุกคนชอบบอกว่าคนกับคลองเป็นตัวภาระ
ขยะ
ขยะใช่แต่เดิมอ่ะคลองเนี้ยขยะเยอะมากคือเราเป็นคนปลายคลองเนาะเราก็อบรมให้ความรู้ชาวบ้านขยะที่นี่
ครับ
เราไม่ได้คิดว่ามันเป็นขยะ ถ้าเมื่อไหร่เราแยกขยะคือทองแต่เมื่อไหร่ที่คุณทิ้งรวมนั่นแหละคือขยะที่นี่ก็คือจะคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางเอามาใช้ประโยชน์แล้วที่นี่คือชุมชนที่นี่ก็ถูกส่งประกวดในเรื่องของ
อา
Zero Waste เราได้รางวัล
อ๋อ
ปี 59 เราได้รางวัลชมเชย
ครับ
ระดับประเทศนะคะเป็นการันตีเลยตัวของ Zero Waste นะคะแล้วสิ่งที่มันตามมาหนึ่งชุมชนสะอาดคลองสะอาดยุงไม่มีน้ำไม่เน่านี่แหละมันคือความสุขของคนริมคลอง
ในการจัดการขยะเนี่ยพี่อิ๋วสอนแยกขยะยังไงครับให้กับชาวบ้าน
คือเราก็เปิดอบรมบอกว่าเศษอาหารเรามาทำปุ๋ยแล้วก็ขยะอย่างขวดน้ำที่มันสามารถเอากลับมา รีไซเคิลได้มาใส่เป็นพวกผลิตภัณฑ์เป็นน้ำยาอเนกประสงค์ที่เราใช้ในครัวเรือนน้ำมันพืชที่ใช้แล้วแต่เดิมเราทำเรื่องของไบโอดีเซลแต่มันใช้ได้น้อยเราก็เลยเอากลับมาทำเป็น สบู่เอาไว้ซักผ้า ขัดหม้อแล้วเรามี ถังดักไขมันรายครัวเรือนที่เราอบรมแล้วเราก็ผลิตกันขึ้นมาเอง
เมื่อกี้พี่อิ๋วเล่ามาหลายเรื่องมากๆผมเห็นรอยยิ้มเห็นเลยว่าพี่อิ๋วมีความสุขจริงๆกับสิ่งที่พี่อิ๋วทำ มีอะไรอีกไหมครับพี่อิ๋วครับกับความสุขง่ายๆรอบตัวเราที่ชุมชนเกาะกลางแห่งนี้ยังมีอีก
เรามีโครงการตู้เย็นข้างบ้าน
คือ
ตู้เย็นก็คือเก็บของสด
ครับ
แต่ที่นี่ตู้เย็นของเราคือรอบชุมชนเราปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้
ที่นี่ปลูกอะไรบ้างครับพี่อิ๋วครับ
เราก็ปลูกผักกาดผักคะน้ากะเพราโหระพาข่าตะไคร้คือพวกนี้เป็นของสดที่เราไม่จำเป็นต้องออกไปซื้อตลาดเรามีในพื้นที่เราเวลาหน้าแพงก็แพงเราก็ลดการที่เราจะเดินทางออกไปซื้อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
ผมอยากรู้ว่าความสุขที่สุดครับของพี่อิ๋วกับชุมชนเกาะกลางแห่งนี้เนี่ยคืออะไรครับ
มันคือความสุขของเราคือมันเป็นบ้านหลังใหญ่ ที่เราได้ดูแลคนในพื้นที่เราทั้งหมดได้ทำให้เขาได้เข้าถึงระบบบริการของรัฐทำให้พื้นที่เรามีคนรู้จักทำให้มีรายได้นี่แหละเป็นความสุขที่เราสร้างมันขึ้นมาให้กับสมาชิกชุมชนเรา เป็นความสุขที่มันพูดออกมายากนะมันสุขอยู่ในใจแล้วมันสุขที่ตื่นเช้ามาเรามองเห็นบ้านเราสะอาดสะอ้านคืออยากจะบอกให้คนทั้งโลกเลยว่ากรุงเทพมหานครมีเกาะเล็กๆที่อยู่รวมกันแล้วมีความสุขกันทั้งชุมชนนี่แหละเป็นสิ่งที่เรามีความสุขมากค่ะ
ชุมชนเกาะกลางครับชุมชนที่เคยผ่านวิกฤตร้ายแรงมาแต่ก็สามารถผ่านมาได้และก็ฟื้นฟูได้ครับโดยการร่วมมือกันของคนในชุมชนจนกลายเป็นชุมชนต้นแบบการที่ชุมชนชุมชนหนึ่งครับจะสามารถเป็นชุมชนที่แข็งแรงเป็นชุมชนที่ดีได้ต้องเริ่มจากคนในชุมชนครับที่ต้องร่วมมือร่วมทุกข์ร่วมสุขจนประสบความสำเร็จครับและพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีวันศุกร์ครับ
วันศุกร์ มีได้ทุกวันเมื่อเราต้องการแค่มองไปรอบรอบกายความสุข ไม่ต้องไปหา จากไหน มันอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ
นอกจากรายการวาไรตี้แล้วนะคะ โครงการสวัสดีวันศุกร์ยังได้ผลิตเพลงประกอบรายการและมิวสิกวิดีโอนำเสนอส่งต่อความสุข ความรัก ความเข้าใจ ความปลอดภัยในการใช้สื่อ สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาในสังคมที่เกิดจากการรับสื่อในช่องทางต่างๆ ซึ่งจะให้แง่คิด มุมมองของความสุข และการแบ่งปันเรื่องราวข่าวสารที่ดีให้แก่กันค่ะ นอกจากนั้นยังมีแคมเปญ Make It Happy ส่งมอบความสุขและรอยยิ้ม ให้แก่ครูประทีปอึ้งทรงธรรมฮาตะ ณ มูลนิธิดวงประทีป องค์กรชั้นนำเพื่อเด็กและผู้ยากไร้ เพื่อฝ่าฟันวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันค่ะ แม้โครงการสวัสดีวันศุกร์จะปิดโครงการไปแล้วนะคะ แต่เพราะการเผยแพร่ผ่านทางโซเชียล media ทุกช่องทาง โครงการสวัสดีวันศุกร์ยังคงสามารถสร้างความสุข ส่งต่อ และต่อเติมแรงบันดาลใจ ให้กับทุกคนในสังคม ผ่านสื่อสร้างสรรค์และปลอดภัย ได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ วัยเด็กนับว่าเป็นวัยเริ่มต้นของชีวิตนะคะ และเป็นวัยแห่งการพัฒนาการด้านต่างๆ ถ้าเด็กได้รับการเตรียมตัว หรือวางพื้นฐานด้านการพัฒนาไว้ดีและเหมาะสมแล้ว เด็กก็จะเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพต่อไปได้ในอนาคตค่ะ
สังคมที่นับว่าเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดและสำคัญมากที่สุดก็คือครอบครัว หากการเลี้ยงดูลูกในทุกๆครอบครัวให้ความสำคัญต่อการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และความเท่าเทียมในทุกมิติ โดยเริ่มปลูกฝังกันตั้งแต่เด็กๆ เด็กก็จะเติบโตไปในแบบที่มีคุณภาพ รู้จักให้เกียรติและเคารพคนรอบข้าง เพราะเชื่อว่าเด็กคือส่วนสำคัญที่จะเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคต และเมื่อสังคมมีพลเมืองที่มีคุณภาพแล้วนั้น ก็จะนำไปสู่สังคมแห่งสันติสุขได้ครับ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จึงได้ให้การสนับสนุนในการผลิตละคร นักสืบสายรุ้ง Rainbow Kids Series ละครเด็กแนว Edutainment ที่จะช่วยสะท้อนสิ่งดีๆ กลับคืนให้กับสังคม มุ่งส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้ในเรื่องของความเท่าเทียม และสิทธิมนุษยชนอย่างรอบด้าน ทั้งเรื่องของการตระหนักถึงความสำคัญในการอยู่ร่วมกันอย่างเท่าเทียม คำนึงถึงคุณค่าและศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์ของผู้คนร่วมสังคม และที่สำคัญยังสอดแทรกทักษะในการป้องกันการถูกรังแก และการป้องกันการถูกล่วงละเมิดในมิติต่างๆ โดยวิธีการที่เหมาะสม โดยหลีกเลี่ยงการแก้ปัญหาด้วยความรุนแรง เนื้อหาของละครเน้นไปในเชิงบวกนะครับ มีความสนุกสนานด้วยเส้นเรื่องที่ดำเนินไปโดยตัวละครเด็กวัยใส 5 คน คอยสืบเสาะหาเรื่องราวอันมีคุณค่าในแต่ละตอน เมื่อกลุ่มเป้าหมายซึ่งเป็นเด็กๆ พ่อแม่และคุณครูได้รับชม ย่อมซึมซับความรู้เกี่ยวกับความเท่าเทียม และสิทธิมนุษยชนได้อย่างเพลิดเพลิน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสร้างสรรค์ ละครนักสืบสายรุ้ง Rainbow Kids Series จะเริ่มต้นออกอากาศตอนแรกในต้นเดือนธันวาคมนี้ ท่านสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook และ YouTube นักสืบสายรุ้ง Rainbow Kids Series สื่อสร้างสรรค์เสริมสร้างความเท่าเทียมและสิทธิเด็ก
วันศุกร์ มีได้ทุกวันเมื่อเราต้องการแค่มองไปรอบรอบกายความสุข ไม่ต้องไปหา จากไหน มันอยู่ตรงนี้นี่ไง วัน
เราอยากจะทักทายกันด้วยคำว่าสวัสดีวันศุกร์ในทุกๆวันนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราโดยเฉพาะผู้ผลิตสื่อสามารถทำทุกวันให้เป็นวันศุกร์ได้ค่ะด้วยการสร้างสรรค์สื่อน้ำดีที่มีเนื้อหาส่งเสริมศีลธรรมจริยธรรมและวัฒนธรรม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันขจัดสื่อร้ายขยายสื่อดี ซึ่งทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ถือเป็นพันธกิจสำคัญในการสร้างสรรค์สื่อดีนะคะเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้บริโภคสื่อในยุคนี้ ซึ่งก็ยังมีโครงการดีๆแบบนี้อีกเป็นจำนวนมากค่ะที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้ให้การสนับสนุน และรายการเล่าสื่อกันฟังเตรียมจะนำมาเสนอเพื่อสร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณผู้ชมต่อไปค่ะ แต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ